สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง ddapanee ดอท เอ นะคะ วันนี้ฟอนจะมารีวิวไอเทมไอเทมหนึ่งนะคะ ทุกคนเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เราตื่นนอนเนี่ย เราจะรู้สึกแบบไม่สดชื่น ตาแห้ง ผิวแห้ง ปากแห้งบ้าง นั่นก็เพราะว่าห้องของเรานะคะ ขาดความชุ่มชื้น ทีนี้นะคะ วันนี้ฟอนมีไอเทมเป็นตัวทำความชื้นยี่ห้อ Deerma รุ่น เอฟ หกสองแปด เอส มาแนะนำให้ทุกๆคนได้ชมกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะช่วยทำความชื้น เพิ่มความชุ่มชื้น พ่นความชื้นออกมานะคะ ภายในอากาศของเรา อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องทำความชื้นของยี่ห้อ Deerma รุ่น เอฟ หกสองแปด เอส มีลักษณะเป็นสีขาวนะคะทำมาจากวัสดุ เอ บี เอส ก็ไม่ทำให้สกปรกง่ายๆนะคะ ตัวนี้นะก็จะประกอบเป็นสองส่วนนะคะ ก็คือส่วนหัวกับส่วนฐานนะ ส่วนหัวนะคะ ให้เราเปิดออกมานะ อันนี้เป็นตัวที่ใส่น้ำเราสามารถจุน้ำได้ถึง ห้า ลิตรเลยนะคะ ต่อมานะคะ เรามาต่อกันที่ส่วนฐานนะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องที่ใส่น้ำยาปรับอากาศนะคะ หรือว่าน้ำมันหอมระเหย แต่ว่าห้ามเป็นน้ำมันหอมระเหย ชนิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเป็นแสง ยู วี นะ เรามาเริ่มกับโหมดที่หนึ่งก่อนเลยนะคะ ก็คือสวิตช์เปิดปิดนะคะ ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปรับระดับได้ด้วยนะคะ ระดับที่สอง ระดับที่สามนะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวจับเวลานะคะ เราสามารถให้เวลาตั้งมันเปิดปิดได้นะคะ นานถึง สิบสอง ชั่วโมง แล้วแต่เราเลย อันนี้นะคะเป็นปุ่มปรับความชุ่มชื้นนะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นปุ่มเปิดปิดแสง ยู วี นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาบอกกันถึงข้อดีข้อเสียของตัวเครื่องทำความชื้นยี่ห้อ Deerma รุ่น เอฟ หกสองแปด เอส กันนะคะ ว่าตัวนี้นะมีข้อดีข้อเสียยังไง เรามาเริ่มจากข้อเสียกันก่อนเลยก็คือหนึ่งเลยนะ ฟอนคิดว่าไอตัวระบบสัมผัสเนี่ยมันใช้งานค่อนข้างที่จะยากนะคะ บางทีมันก็ทัดไม่ติดเนาะ แล้วก็ข้อสองนะคะ ตัวสายปลั๊กนะคะ มันค่อนข้างที่จะแบบสั้นเกินไปนะ ส่วนข้อดีนะคะก็มีหลายหลายหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะ ตัวเครื่องทำความชื้นตัวนี้นะคะ ดีต่อสุขภาพฟอนมากๆเลย ก็คือมันจะลดอาการไอแห้ง คอแห้ง ตาแห้ง ผิวแห้งของฟอนได้ดีเลยนะคะ ข้อที่ สอง เลยนะ ก็คือมันจะเป็น two in one เป็นการเพิ่มความชื้นไปพร้อมๆกับฆ่าเชื้อทำให้เรานะคะ ได้อากาศที่บริสุทธิ์และก็สะอาดมากยิ่งขึ้นนะคะ สาม นะคะ มีเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำอัตโนมัติ สี่ นะคะ มีเซ็นเซอร์จับอุณหภูมิภายในห้องนะคะ แล้วก็ ห้า นะคะ เครื่องตัวนี้นะ สามารถใช้งานนานได้ถึง สิบสอง ชั่วโมง ตัวนี้นะคะมีความจุถึง ห้า ลิตรนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนน้ำในทุกๆวันนะ แล้วก็เหมาะกับขนาดของพื้นที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ตารางเมตร และที่ฟอนชอบมากๆที่สุดเลยนะคะ คือเครื่องตัวนี้นะทำงานเงียบไม่รบกวนเราในขณะที่นอนหลับนะคะ เพราะว่าคลื่นเสียงแค่ประมาณ สามสิบห้า เดซิเบลเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada หรือว่าถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามในเพจ Facebook Deerma Thailand ได้นะคะ และถ้าใครชอบคลิปนี้ฟอนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ฟอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ต่อๆไปนะ และสำหรับวันนี้ฟอนขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย